สวยแล้ว
ชายคนนี้ชื่อท็อป เป็นลูกชายคนเล็กจากพี่น้อง3คน แต่ไม่รู้ทำไมแม่ตั้งชื่อว่าท็อป ตั้งแต่เล็กจนโตเรียนแต่โรงเรียน top
Artlist.io.
ทั้งชีวิต <laughs> ไม่ต้องพูดถึงใช้แต่ของ top เรื่องเทคโนโลยีหรือคริปโต ทุกคนก็ต้องเรียกว่า God God แต่วันนี้ต้องเจอเรื่องชวนช็อก เตรียมตัวโดนภรรยาน็อกเพราะเขาลืมเตรียมตัวไปเที่ยวกับครอบครัว
ที่รักคะเอกสารที่ให้ปริ้นอยู่ไหนคะ
Artlist.io.
ลืม ลืม ลืม
เลือกใช้ Deli สิ Deli D311NW Color inkjet All in One
Artlist.io.
ครบจบในเครื่องเดียว ดีไซน์โมเดิร์น การันตีด้วยรางวัล IF Design Award 2019 ซ่อนแท้งสีไว้ในตัวเครื่อง ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก บัตรประชาชนก็สามารถถ่ายเอกสารได้
Music licensing reimagined.
พ่อลืมอะไรป่าว
ลูกจ๋าพ่อขอ3ชุด
มาพร้อมจอ LCD ขนาด 2.4 นิ้ว
แล้วตั๋วอะ
สั่งปริ้นง่ายๆ ผ่านมือถือ ด้วยระบบ Wi-Fi หรือสายแลน ปริ้นสีสวยแบบไร้ขอบ
Artlist.io.
ไม่ต้องมีกรอบมาคอยกวนใจ
ไป พร้อมแล้ว
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อชีวิตที่ดีที่สุดของคุณ Printing Your Life Innovation Daily.